เจ้าแรกในอำเภอสนม ในตลาดสนมครับเป็น ก๋วยเตี๋ยวสูตรนี้ได้มาจากที่ไหนครับ
สมุทรปราการค่ะ
สมุทรปราการครับ
มี13 สาขาขายมา50 ปีแล้ว
50 ปีแล้ว
ของตระกูลเขาเลย
ของตระกูลเลยนะครับ ต้นตำรับนะครับอยู่ที่สมุทรปราการนะครับแม่ค้า มาขายก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ราคาธรรมดาครับ35 บาทพิเศษ40 บาทนะครับ
เตรียมเจียวเองนะ
จะเจียวเองทุกอย่างเจียวเองนะครับทำเองนะครับ ปกติขายดีไหมครับแม่ค้า เปิดมากี่วันแล้วครับเนี่ย
1 เดือน
1 เดือนแล้ว ตอนนี้ลูกค้ายัง ไม่ค่อยรู้จักเพราะว่าเพิ่งเปิดมานะครับ แต่อร่อยครับ
หมูนุ่มก็มี
มีหมูนุ่มนะครับไก่มะระนะครับเป็นเจ้าแรกไหมครับไก่มะระนี่ในอำเภอสนมนี่
ไก่มะระ มีหลายเจ้าอยู่แต่ของเราอร่อย
นะครับมีหลายเจ้านะครับ แต่ว่าเจ้านี้อร่อยนะครับมีสูตรพิเศษนะครับ
เนี่ยขาไก่แบบตุ๋นแบบเปื่อย
ไหนนะครับดูขาไก่ครับ
ละลายในปากเลยมาดู
โอ้สุดยอดเลยครับขาไก่ละลายในปากครับ
ขาใหญ่ๆนะคะ
ขาใหญ่ๆนะครับ
มีน่องนี่ก็ได้
มีน่องนะเห็นไหม อิ่มนะครับอิ่มครับ35 บาทนี่อิ่มเลยนะครับ ครับเดี๋ยวจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวก็ติดตามดูนะครับ